เอา
เอาพี่ออนมานี่
เอาเข้าประเด็นเลยเนาะแล้วเดี๋ยวเข้าเรื่อง
อ่ะมาเลยครับมาเลย
อืมอืม
อ่ะ ที่ได้อย่างที่เราทราบเนาะประเด็นของพี่พีเคอะไรเงี้ยหลายคนบอกเออเขาแบบลางานหรือ
ค่ะ อา
ไปพักใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะก็ตั้งแต่ตอนที่เขาแถลงข่าวว่าประกาศแยกทางกันนะคะอันนั้นก็คือจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันค่ะก่อนหน้านั้นก็คือยังทำงานด้วยกันอยู่นะคะแต่ว่าอัปเดตล่าสุดก็คือทางพี่พีเคเองเนี่ยก็ขอลารายการสักพักหนึ่งซึ่งตอนเนี้ยเขาคงแบบสภาพจิตใจคงยังไม่พร้อมที่จะกลับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างรายการแฉข่าวเช้าที่ด้าต้องทำกับพี่พีเคอะค่ะตอนนี้ก็จะเป็นด้ากับมะตูมจัดแล้วก็มีดีเจอะมาจัดแทนอีกคนหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกลับมาจัดรายการเมื่อไหร่ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ซึ่งทางพี่พีเคก็แจ้งมาทางที่ออฟฟิศอะค่ะบอกว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาค่อยกลับมาจัดรายการอีกทีหนึ่งค่ะอืม
เรามีได้ติดต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ
แล้วก่อนหน้านี้นะคะพี่ด้าค่ะ
<laughs> ก่อนหน้านี้หมายความว่าไงคะก่อนแบบ
ได้มีการแบบพูดคุยหรือแบบรู้เรื่องอะไรกับเกี่ยวกับ
ก็เหมือนที่มะตูมเล่าเลยก็คือว่าก็อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอจะทราบว่าเขามีปัญหากับครอบครัวอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็คนนอกอะเนาะเราก็แค่รับฟังในฐานะที่แบบเราเป็นรุ่นน้องพี่พีเคอะค่ะก็รู้จักกันมา20ปีเราก็แค่รับฟังแต่ว่าเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยก็ต้องให้เขาเป็นคนเลือกแล้วก็ตัดสินใจเองอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งอย่างเราเนี่ยเราก็มองว่าตอนนั้นน่ะที่เขามีปัญหาแต่เขาก็ไม่ได้เล่าแบบลงละเอียด
ค่ะ
มากมายอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว ด้าก็จะแบบคนละไลฟ์สไตล์คนละแก๊งแต่ว่าก็รู้จักในฐานะเพื่อนร่วมงานคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เขามาจัดรายการแล้วก็ยังแบบหน้าตาเหมือนแบบมีอะไรเครียดๆเราก็ถามเขาก็เล่าให้ฟังเท่านั้นเองค่ะแล้วก็รับฟังอย่างเงี้ยก็แล้วก็ เขาตัดสินใจไงก็เรายังพูดกับมะตูมเลยว่าก็เคารพในการตัดสินใจของเขาละกันอะไรเงี้ยเราคนนอกแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อืมค่ะซึ่งตอนเนี้ย อย่างล่าสุดเองเนี่ยก็ถามว่าอะไรนะไปติดต่อพี่พีเคหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็พอเรื่องเป็นข่าวหลังจากนั้นน่ะด้าว่าเขาไม่รับสาย
อืม
<laughs> ก็คือก็เข้าใจนึกออกมาคนเรากำลังเครียดอยู่อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะตัดสินใจแล้วก็เคลียร์จิตใจสภาพจิตใจเขาก่อนแบบเนี้ยค่ะอืม
อืม
แบบนี้
โอเค
โอเค
ค่ะ
แค่นี้แหละรู้เรื่อง
สั้น
<laughs> รู้เรื่อง
อ่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตนะคะ
<laughs> ขอบคุณ